สวัสดีท่านผู้ชมและกันนะครับวันนี้ผมคนเดิมกับ channel karunmozart studio เย่กันอีกแล้วนั่นเองนะครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวพูดถึงความรู้สึกหลังชมแบบไม่สปอยไม่เปิดเผยเนื้อหาสำคัญนะครับเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่ผมได้ไปดูมาแล้วและจะมารีวิวท่านผู้ชมได้ฟังนะครับก็คือภาพยนตร์เรื่อง Godzilla x Kong The New Empire นะครับในชื่อภาษาไทยคือ Godzilla ปะทะคอง 2 อาณาจักรใหม่ นะครับเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยู่ใน Monsterverse นะครับแล้วก็แน่นอนว่าเป็นภาคต่อจากภาคที่แล้วด้วยนะครับก็คือ Godzilla vs Kong ในภาคที่แล้วนะครับแล้วก็พอมาภาคนี้แล้วกันโอ้โหแทบจะต่อยอดจากภาคที่แล้วเลยครับการที่ได้เห็นสัตว์ประหลาดนะครับหรือว่า monster นี่สู้กันนะครับพอมาภาคนี้จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมเลยนะครับซึ่งผมก็ขออนุญาตพูดถึงความรู้สึกสั้นๆกันก่อนที่เราจะไปรีวิวไปจัดเต็มแบบไม่สปอยเลยนะครับเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ Godzilla x Kong นี่ใครที่ชื่นชอบนะครับฉากแอคชั่นระหว่าง monster สู้กันภาคนี้มอบให้คุณได้อย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกการต่อสู้กันระหว่าง ภยันตภัยร้ายหรือว่า monster ตัวใหม่ภาคนี้ก็มีด้วยการสู้กันระหว่างคองแล้วก็ก็อดซิลล่าก็มีอยู่ปะปายเหมือนทะเลาะกันหน่อยๆนะครับซึ่งภาคนี้ระเบิดภูเขาเผา CG ขายของเล่นกันเลย <laughs> ส่วนเนื้อเรื่องบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยอาจจะต้องมีเรื่องอะไรเข้ามาในฝั่งของมนุษย์นะครับพอมาภาคนี้เขาค่อนข้างที่จะอาจจะตัดออกไปเยอะนะครับความรำคาญตัวละครฝั่งมนุษย์ก็เลยน้อยลงนะครับก็จะไปเน้นในส่วนของแอคชั่นแล้วก็ภยันตภัยร้าย monster ตัวใหม่ตัวร้ายตัวใหม่ที่มันเพิ่มขึ้นมาเน้นความบันเทิงได้อย่างเต็มที่เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบภาพยนตร์ที่อยากเห็น monster สู้กันภาพยนตร์เรื่องนี้มอบให้คุณได้เลยนั่นเองนะครับประมาณนี้สั้นๆกันก่อนนะครับซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าวิดีโอตัวนี้ครับก็จะเป็นการรีวิวสำหรับผมเลยนะครับว่าผมมีความรู้สึกไงมันบ้างแล้วก็มีทั้งการพูดถึงข้อดีข้อเสียตามสไตล์ของผมแล้วกันนะครับแล้วก็วิดีโอตัวนี้จะไม่มีการสปอยไม่มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญใครที่ยังไม่ได้ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้เน้นเลยว่าไปดูด้วยตาตัวเองด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบอยากไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ไปดูเลยนะครับเพราะว่าผมก็บอกแล้วว่าความบันเทิงจะเต็มจริงนะครับทีนี้ขออนุญาตพูดถึงในส่วนของภาพยนตร์กันก่อนนะครับภาพยนตร์เรื่อง Godzilla x Kong นะครับ The New Empire เนี่ยได้ผู้กำกับนะครับก็คือคุณอดัมวินการ์ดนะครับคนที่กำกับภาคที่แล้วนั่นเอง Godzilla vs Kong มากำกับภาคนี้ด้วยนะครับส่วนนักแสดงดาราหลักของเรื่องนะครับก็ค่อนข้างไม่เยอะเท่าไหร่นะครับท่านแรกนะครับก็คือคุณรีเบคก้าฮอลนะครับนำแสดงเป็นด็อกเตอร์ เอเลเน่นะครับแอนดรูส์นะ ก็คือคนที่ทำงานในองค์กรโมนาดหรือว่าศึกษาไอ้พวกเหล่า monster หรือว่าเหล่าไททันตัวนี้ด้วยนะครับก็คือตัวละครเก่าที่มาจากภาคที่แล้วนั่นเองนะครับถ้าต่อมานะครับคุณไบรอันทรีเฮนรี่นะครับรับบทเป็นเบอร์นี่เฮเยสนะครับเป็นตัวละครภาคที่แล้วด้วยเหมือนกันนะครับที่ทำพอดแคสต์ที่จะมาตีแผ่เรื่องราวความลับต่างๆเกี่ยวกับพวก monster ที่มันอยู่ในโลกนี้นะครับก็ออกอารมณ์แบบว่าสถานีวิทยุนะครับพอมาภาคนี้ก็ได้ไปร่วมประจนภัยกับกลุ่มของนางเอกด้วยถ้าต่อมานะครับคุณแดนสตีเวนส์นะครับรับบทเป็นแทปเปอร์เป็นคุณหมอนะครับสัตวแพทย์ของเหล่าพวก monster ด้วยนะครับส่วนต่อมานะครับตัวละครนี้สำคัญเหมือนกันนะครับก็คือน้องคาร์ลี่ฮอตเทลนะครับรับบทเป็นเจียนะครับก็คือตัวละครเก่าในภาคที่แล้วที่สามารถสื่อสารกับเจ้าคิงคองได้ด้วยนะครับตัวละครนี้แทบจะมีบทค่อนข้างสำคัญเลยนะในของภาพยนตร์ Godzilla X Kong ตัวนี้ด้วยนะครับก็ตัวละครนักแสดงจะประมาณนี้ สามารถจับสังเกตได้นะครับว่าตัวละครฝั่งมนุษย์ค่อนข้างดูน้อยลงแล้วก็ผมก็ต้องบอกว่าน่ารำคาญน้อยลงเหมือนกัน <laughs> นะครับทีนี้ขออนุญาตพูดถึงเนื้อเรื่องย่อหน่อยเอาแบบย่อๆเลยนะครับก็คือจากภาคที่แล้วนะที่การทะเลาะกันนะครับระหว่าง2ไททันหรือว่า2 monster คิงคองกับกอซิลล่าเนี่ยก็ผ่านไปนะครับเป็นการสำรวจโลกที่มันลึกเข้าไปอีกเขาเรียกว่า Hollow Earth ภาคที่แล้วที่เราได้เห็นแบบโอ้เป็นโลกอีกใบหนึ่งเลยนะครับทีนี้ไปสำรวจลึกเข้าไปนะครับก็ได้ดันไปเจอตัวร้ายตัวใหม่ monster ตัวใหม่ที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับทำให้ทั้งคิงคองแล้วก็กอซิลล่าเนี่ยต้องรวมพลังกันเอาชนะตัวร้ายให้ได้นี่คือพล็อตแบบ basic basic เลยนะครับแล้วก็ฝั่งของมนุษย์เนี่ยก็ต้องร่วมสนับสนุนเจ้า monster 2ตัวนี้ด้วยนะครับอันนี้คือพล็อตเลยว่าเอ้ยไปเจอตัวร้ายตัวใหม่ว่ะเราต้องเอาชนะไอ้ตัวร้ายตัวนี้ให้ได้นั่นเองนะครับนี่คือเนื้อเรื่องย่อประมาณนี้ทีนี้ขออนุญาตพูดถึงความรู้สึกกันก่อนนะครับแบบไม่สปอยเลยสำหรับผมนะผมว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะตอบโจทย์ในส่วนของฉากแอคชั่นระเบิดภูเขาเผา CG ขายของเล่นกันไปเลย <laughs> นะครับใครที่อยากเห็น เหล่า monster หรือว่าเหล่าไททันคิงคองแล้วก็กอซิล่าได้มามีฉากปะทะกันไหมมีอยู่นะครับหลักๆเลยว่ามาสู้กันสู้กับ monster สู้กับตัวร้ายตัวใหม่พอมาภาคนี้เสร็จปุ๊บอู้ทำออกมาได้บันเทิงเร้าใจเลยทีเดียวนะครับแทบจะไม่มีความซับซ้อนในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับว่าภาคที่แล้วอาจจะมีการเติมของฝั่งมนุษย์เข้ามานะครับก็คือภาคที่แล้วมันจะเหมือนอารมณ์แบบกัปตันอเมริกานะครับทะเลาะกันกับไอรอนแมนภาคที่แล้วจะส่วนมากจะมี monster ที่มัน หลักๆอยู่2ตัวใช่ไหมแล้วก็มาทะเลาะกันนะครับแล้วก็มีไอ้เจ้าเมกะกอซิล่าเนี่ยอันนี้ภาคที่แล้วนะมาแบบว่าผสมโรงมาเสือกแล้วกัน <laughs> นะครับก็ต้องรวมพลังกันไปนะครับพอมาภาคนี้มันเหมือนมีตัวร้ายตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาและเป็นตัวร้ายที่แบบว่าอู้ นะพลังดูน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ต้องมาสู้กันเจ้าคอง แล้วก็เจ้าก็อดซิลล่าเนี่ยรวมพลังกันหน่อยๆ ซึ่งภาคนี้จัดหนักจัดเต็มในส่วนของ part แอคชั่น monster สู้กันยับยับนะครับ part ของมนุษย์ ถ้าใครที่แบบว่าติดมาจากภาคก่อนว่าเอ้ยมันจะมีฉากแบบอีหยังวะ ก็คือสู้กันระหว่าง monster แล้วก็ตัดไปยังเหล่ามนุษย์อ่ะภาคนี้แทบจะไม่มีเลยไม่ให้น่ารำคาญเลยฝั่งมนุษย์เขาก็มีเนื้อเรื่องที่ดำเนินไป แล้วก็คอยพยายามสนับสนุนในฝั่งของ monster ด้วยนะครับพอมาภาคนี้เน้นๆใน part ของแอคชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคองแล้วก็ก็อดซิลล่านะ ซึ่งถ้าใครที่เป็นแฟนๆก็อดซิลล่านะครับฝั่งก็อดซิลล่านะอาจจะน้อยใจหน่อยนะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องในภาคนี้เนี่ยไปเน้นไปส่วนของเจ้าคองมากกว่า ผมว่าประมาณสัก 60-70%เนี่ยไปเน้นในเรื่องการประจนภัยการสำรวจโลกใน Hollow Earth ว่ามันมีอย่างไรมันมีชั้นนู่นชั้นนี่ไงมันมีอะไรที่มันซ่อนอยู่ในโลกนี้นะครับซึ่งก็จะไปเน้นที่ตัวละครคิงคองซะมากกว่านะครับแต่ก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปเขาก็เป็นพระเอกเหมือนกันนะก็อดซิลล่าแต่ฉันเป็นคนขี้วายใช้พลังนั่นเองนะครับก็อดซิลล่าก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งเป็นพระเอกเงียบๆใช้กำลังประมาณนั้นนะครับแต่ฝั่งของคิงคองเนี่ยแทบจะเฮ้ยมีความลึกซึ้งเพราะว่ามันมีตัวละครที่มันเพิ่มขึ้นมาใหม่ มันมีชิมแปนซีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับซึ่งก็โอ้ยมีเรื่องราวมี story เป็นการประจนภัยของเขานะครับแล้วก็ได้ไปเจอตัวร้ายตัวใหม่ด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบคิงคองน่าจะถูกใจในภาคนี้ แทบจะไม่มีแบบ ฝั่งของมนุษย์ให้ดูน่ารำคาญไม่ต้องมาขัดใจไม่ต้องมาทำแบบทำอะไรโง่ๆไม่ขนาดนั้นนะครับในฝั่งของมนุษย์แค่เป็นฝั่งที่เล่าเรื่องเพื่อที่จะทำให้พวก monster ดำเนินเรื่องไปสู่กันแล้วก็ซัดกันอย่างเมามันนั่นเองแต่ถ้ามองอีกมุมมองนึงล่ะนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็ตามสูตรนะมีตัวร้ายตัวใหม่ก็ต้องมารวมกันนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้อาจจะมองตรงนั้นได้นะครับเพราะว่าถ้าใครที่อาจจะพูดถึงว่าต้องมีดราม่าซะหน่อยวะให้มันได้มีปมประเด็นให้มันได้น่าขบคิดหรือว่า message ของภาพยนตร์นะครับซึ่งไอ้ตรงนี้ดราม่าหรือว่า message ของภาพยนตร์ค่อนข้างที่จะใส่ไม่ได้เยอะถ้าพูดถึงว่าก็อดซิลล่านี่คือภยันตภัยร้ายของเหล่ามนุษย์นะครับแล้วก็เหมือนว่ามนุษย์นี่ไปทำลายธรรมชาติและธรรมชาตินี่สร้างไอ้เจ้าไททันพวกนี้มาเพื่อที่มาทำลายมนุษย์อีกทีหนึ่งเราจะอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างไรนะครับ message ตรงนี้แทบจะไม่ค่อยมีเลยไปเน้นที่ส่วนของแอคชั่นของ part สัตว์ประหลาดหรือว่า monster สู้กันอย่างเดียวเพราะเขาก็น่าจะรู้ว่าคนเขาอยากดูอะไรอันนี้ก็แน่นอนว่าจัดเต็มในเรื่องของความบันเทิงครับแต่ถ้าใครที่อยากเฟ้นหาเรื่องเกี่ยวกับดราม่าหรือ message ของภาพยนตร์เรื่องนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ตรงนั้นหรือว่ามีอาจจะน้อยมากเลยนะครับประมาณนั้นนั่นเองนะทีนี้ขออนุญาตมารีวิวกันก่อนนะครับข้อดีอย่างแรกเลยนะครับข้อดีก็คือถ้าใครที่ชอบความบันเทิงระเบิดภูเขาเผา CG ขายของเล่นกินป๊อปคอร์นไปอย่างเมามันนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ตอบโจทย์แน่นอนใครที่ชอบแอคชั่นให้สัตว์ประหลาดสู้กัน ไอ้แบบนี้เนี่ยโอเคเลยนั่นเองนะครับหรือแม้กระทั่งงานคอมพิวเตอร์กราฟิกงาน CG นะครับการใส่ฉากต่างๆที่มันอยู่ในโลก Hollow Earth นะครับแล้วก็พวกสัตว์ประหลาดพวกก็อดซิลล่าหรือพวกคิงคองนั้นก็ยังทำออกมาได้ดีเลยนะครับมีความเป็นแฟนตาซีอยู่นะครับส่วนนักแสดงนะครับนักแสดงก็ยังแสดงได้ตามบทบาทแม้ว่าบทอาจจะน้อยลงไปแต่ก็ไม่ได้ทำให้ว่าน่ารำคาญเป็นตัวเสริมมากกว่าเป็นตัวที่จะมาเล่าเรื่องว่าเอ้ยตัวร้ายนี่มันก่อกำเนิดมีเป็นมายังไงบ้างไอ้เจ้าคิงคองก็อดซิลล่าเราต้องไปสนับสนุนเขายังไงนะครับซึ่งใน part ของฝั่งมนุษย์โอเคนักแสดงก็ทำออกมาได้ตามบทบาทโอเคแต่ก็หลักๆเลยก็จะไปเน้นที่ตัวคิงคองแล้วก็เจ้าก็อดซิลล่าที่มาสู้กับตัวร้ายเป็นหลักเลยหรือว่างาน sound ประกอบอะไรทำออกมาได้ดีเลยนะครับประมาณนั้นนั่นเองนะตามมาตรฐานของหนังฮอลลีวูดที่เน้นแบบแอคชั่นนะครับเขารู้ตัวเองว่าเขาอยากขายอะไรแล้วเขาก็ทำได้ในถึงจุดนั้นนั่นเองนะครับส่วนจังหวะของภาพยนตร์หรือว่า pacing หรือว่าการวางลำดับเรื่องอะไรต่างๆนะครับผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างกระชับดีนะครับ ช่วงเปิดเรื่องมาก็มันจะมีแอคชั่นหน่อยๆนะครับแอคชั่นหน่อยๆพูดถึงคิงคองพูดถึงกอซิลล่าหน่อยๆนะครับแล้วก็มาเล่าเรื่องผ่านฝั่งมนุษย์นะครับซึ่ง part ของฝั่งมนุษย์ก็ไม่ได้ว่าเอื่อยหรือว่าไม่ได้ดูน่าเบื่อขนาดนั้นบางคนอาจจะไปติดที่ ตัวละครน้องเจียอาจจะการเล่าปมอดีตของเธอด้วยนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้ผมว่าไม่ได้ดูน่าเบื่อถือว่าเอ้ยพอไปกับเนื้อเรื่องไปได้ไม่ได้เอื่อยจนแบบว่าเฮ้ยฉันอยากดูฉากแอคชั่นแล้วแอคชั่นมันมีให้อยู่แล้วจัดเต็มให้อยู่แล้วนะครับหรือว่าจังหวะในการเล่าเรื่องตอนสุดท้าย part แอคชั่นตอนสุดท้ายก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสมศักดิ์ศรีระหว่างเจ้าคิงคองแล้วก็เจ้ากอซิลล่านั่นเองนะครับประมาณนั้นบทสรุปถือว่าโอเคเลยนะครับนี่ก็คือจังหวะของภาพยนตร์ค่อนข้างที่จะไม่ได้เร็วมากการดำเนินเรื่องไม่ได้เร็วไม่ได้รีบเร่งนะครับก็ค่อนข้างมีความกระชับไปเน้นที่ฉากแอคชั่นของเหล่า monster เป็นหลักเลยนะครับทีนี้มองอีกมุมมองนึงล่ะนะครับถึงแม้ว่าคะแนน Rotten Tomato เท่าที่ผมเอาได้โชว์ขึ้นมานะครับก็จะมีคะแนนประมาณนึงนะครับก็ไม่ได้อยู่ในฝั่งของมะเขือสดเท่าไหร่นะครับแต่ก็ในฝั่งคนดูโอ้จัดหนักจัดเต็มความบันเทิงระดับป๊อปคอร์นนะครับซึ่งถ้าจะมองอีกมุมมองหนึ่งครับถึงแม้จะเป็นหนังที่ผมชื่นชอบเพราะผมเป็นคนที่ชอบดูหนังแอคชั่นแบบปล่อยสมองปล่อยความมันไปกับการระเบิดภูเขาเผา CG ประมาณนี้นะครับแต่แน่นอนว่าอย่ามองข้ามที่ว่าเฮ้ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นหนังที่ผมชอบมันจะเป็นหนังที่ผมบันเทิงมากขนาดไหนแต่ในส่วนบางอย่างมันอาจจะยังมีข้อด้อยอยู่นะครับซึ่งพอมาภาพยนตร์นี้เท่าที่ผมคิดออกนะ message ของหนังนะครับหรือว่าเนื้อเรื่องถ้าใครที่อยากให้ความลึกซึ้งนะครับเกี่ยวกับ message ของหนังการที่เหล่ามนุษย์เนี่ยต้องมาเผชิญกับเหล่าไททันมันเกิดความเสียหายยังไงมันบ้านมันแบบโอ้โหระเบิดภูเขาเผาอะไรขนาดนั้นเหล่ามนุษย์ต้องรับนะครับรับในส่วนความเสียหายของเหล่า monster ยังไงหนังแทบจะไม่ได้พูดถึง message ตรงนี้เลยไปเน้นในส่วนของ part แอคชั่นเป็นหลักเลยนะครับหรือว่าจะมี part หนึ่งที่แบบว่าเอ้ามีความแฟนตาซีมันจะมีความลับที่มันอยู่ในไอ Hollow Earth นี้ด้วยนะครับบางทีอาจจะติดขัดในส่วน part ของ message ของหนังแล้วก็เนื้อเรื่องของหนังที่ค่อนข้างที่จะตามสูตรแหละว่ามันมีตัวร้ายตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ต้องไปรวมพลังแล้วก็ไปต่อสู้นั่นเองครับแต่ความบันเทิงแน่นอนว่าจัดเต็มแน่นอนอันนี้คือมุมมองสำหรับผมว่าถ้าเป็น ข้อเสียก็จะเป็นในส่วนของ part เนื้อเรื่องที่แทบจะไม่มีความลึกเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็น message ของหนังที่อาจจะยังไม่ได้สื่ออะไรก็มีแต่ monster สู้กัน แต่สำหรับผมว่า monster สู้กันมันก็สนุกดี <laughs> นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อดีข้อเสียเท่าที่ผมจะคิดออกนะครับทีนี้ถ้าผมจะมาให้คะแนนกันบ้างล่ะ แน่นอนว่าให้ได้ความบันเทิงเลยนะครับ ก็ผมขออนุญาตให้คะแนนที่ประมาณ 8 กว่าๆแล้วกัน นะครับ8คะแนนกว่าๆไม่ได้ถือว่าน้อยไปและไม่ได้ถือว่ามากซะจนแบบโอ้หนังไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเลยจะไม่ให้คะแนนเยอะขนาดนั้นสำหรับผมความบันเทิงผมให้ที่เน้นความบันเทิงเป็นหลักเลยนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะ8คะแนนกว่าๆก็ไม่ได้ถือว่าแย่แล้วก็ไม่ได้ถือว่าน้อยซะจนเกินไปนะครับครับ channel จะมีการทั้งรีวิวภาพยนตร์ทีวีซีรีส์นะครับก็มีการแคสเกม stream เกมตามสไตล์ของผมนะครับก็แน่นอนว่าเป็น channel เล็กๆนะครับผมก็ไม่ได้เป็นนักวิจารณ์นะครับมืออาชีพหรือว่าไม่ได้เป็นคนเรียนฟิล์มมานะครับก็เป็นคนดูหนังธรรมดาคนหนึ่งเท่าที่จะพยายามสื่อสารหรือว่าจะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ฟังแล้วเฮ้ยหนังเรื่องนี้นี่เราอยากไปดูหรือเปล่าประมาณนั้นนั่นเองครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งใครชอบเลยช่วยกดแชร์กันจะดีก็ Subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับ channel เลงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ Yeah. Woo!